สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะนอกกับน้องอาคอไทยนอร์เวย์ค่ะเออคอไทยนอร์เวย์ว่าสันพี่น้อง ก็เลยจะ ใส่ซื้อสองเกาอ่าเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นางพาไปเพียงน้องมากินยำค่ะ นี่ กินยำเด้อพี่น้องเด้อ กินยำแล้วก็สิออกไปหาหมู่ไปเยี่ยมหมู่พ่อใหญ่อยู่เมือง เมืองใดดุอยู่ในเกาะ ยำวุ้นเส้นน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นางเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนๆพุ่นละใส่น้ำจิ้มลงไปอีกน้ำจืด จิ้มซีฟู้ดที่เฮ็ดเอาไว้พริกเขียวปั่นใส่กับอันนั้น กระเทียมกับผักชีเนาะค่ะนี่ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ใส่กุ้งใส่ปูอัด อืม วุ้นเส้นแล้วก็ผักสดเนาะค่ะ มาเด้อนั่งเพิ่งอาบน้ำ อาบน้ำสระผมแล้วพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ ผักหลายๆอย่าง มาเด้อค่ะ อืม ข้าวเช้าตอนเที่ยงพี่น้อง หิมะข้างนอกตกตอนเนื่องแล้วค่ะ อันนี้แฮม ไปได้ถุงซุ่มมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องได้มาสองสองแพ็ค เฝ้ากินก่อนเดี๋ยวมันสิเบิดอายุ <laughs> มื้อนี้นั่งเล็มผมออกหน่อยหนึ่งรำคาญพี่น้องค่ะ ว่าสิตัดแบบสั้นเลยก็บ่เคยตัดค่ะย้านแบบว่าย้านเด๋อความเป็นอยู่ของอีนางถือว่าพอปานกลางค่ะบ่ได้ดีแล้วก็บ่ได้ลำบากมากมาย อยู่เมืองนอกบ่มีบ่มีผู้ใดจนแล้วก็ลำบากมากมายเนาะค่ะเนาะมีแค่แบบว่าพออยู่พอกินแล้วก็ไปรวยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าประเทศเขาดูแลประชากรเขาดีเนาะค่ะทุกคนเฮ็ดงานช่วยเหลือเจ้าของอย่างอีนางกินอีนางก็จะเลือกกินของที่ราคาถูกแล้วก็ที่สามารถซื้อจับต้องได้เนาะค่ะและอีนางเป็นคนที่แบบว่าคันว่าอีนางอยากอยากกินหยังอีนางอีนางก็กินแต่ก็บ่แม่นทุกเรื่องเนาะค่ะในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าของเจ้าของนำอย่างเช่นอ่าขนมจีนปลาร้าถึงแม้ว่าอีนางจะมีเงินในกระเป๋าแค่ร้อยร้อยเดียวอีนางก็จะซื้อกินคันว่าอีนางอยากกินเนาะค่ะมัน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 บ่ได้ราคาแพงหยังมากมายนะพี่น้องขนมจีนห่อหนึ่งก็ตีไปสักยี่สิบโคนประมาณนี้นะปลาร้าก็เลือกยี่ห้อถูกๆแน่ยี่สิบสามสิบโคนประมาณนี้พี่น้องแล้วนางเป็นคนที่มักกินผักกับผลไม้เนาะค่ะแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางผักมากกว่าอืม อืมกุ้ง อืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ยตะเกียบคีบก็จะบ่ขึ้นตะเกียบก็ได้ กินตอนแรกคิดว่าจะบ่เผ็ดพี่น้อง อืมเอาไปมาเผ็ดแล้ว อืม เดี๋ยวเราไปกินนมด้วยดิเดี๋ยวแสบท้อง กุ้งนี้น่าซื้อแบบ ตักสั่งกิโลเอา แต่เป็นแบบแช่แช่แช่แข็งนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ให้ลูกค้าตักเอาเอาเอง พอละเผ็ด มาเผ็ดอะตอนจบพี่น้อง กินนมกัน นมนี่ก็ ลดราคา สองกล่อง สองกล่องอยู่ที่เท่าไหร่วะประมาณยี่สิบก้อนนี่แหละ หืม หิมะตกหนักเลยพี่น้อง บ่ค่อยอยากออกจากบ้านหรอกค่ะว่า หิมะตกหรือฝนตก อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวอยู่แล้วนะหิมะก็หิมะตกฝนตกอีกโอ้ ตาย อืม ไปแล้วค่ะคลิปนี้นางก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะคันว่าอีนางมีโอกาสได้ถ่ายคลิปออกตอนอีนางออกไปข้างนอกเดี๋ยวอีนางจะถ่ายให้ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ น่ะเว้าเว้าเร็วอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อีนางติดแม่พี่น้องค่ะ อีนางจะบอกแบบนี้ ตอนที่อีนางเปิดเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ ทั้งอายทั้งบ่กล้า เว้าก็ติดๆขัดๆเว้าก็ ขนาดอีนางอีนางอีนางยังรำคาญนะพี่น้องตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะจนจนกว่าจะ ฝึกเจ้าของให้ชินจนกว่าจะ อืมเว้าเว้าได้แบบนี้นี่บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะในแล้วก็การเฮ็ดคลิป YouTube นี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือกันที่เราจะได้เงินของเขาเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีความอดทนพยายามอีนางเฮ็ดคลิปเปิดช่องนี่มานี่ก็ปีนึงแล้วเด้พี่น้อง ปีนึงแล้ว อีนางยังได้ผู้ติดตามบ่บ่ถึงพันเพราะว่าคอนเทนต์ที่อีนางเฮ็ดนั้นบ่ค่อยชวนที่แบบว่าให้คนติดตามเท่าใดเนาะค่ะเนาะแล้วช่องของอีนางก็ ก็นั่นแหละพี่น้องอีนางก็บ่มีหยังดอกมีแต่เฮ็ดคลิปกินแล้วก็ เฮ็ดคลิปในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ เผ็ดพี่น้องแสบปาก ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นางก็ปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีนางสิ เก็บกวาดทำความสะอาดเอา เฮ็ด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 อาหารไทยในบ้าน ในในบ้านฝรั่งนี่เราต้องเก็บกวาดทำความสะอาดเอากลิ่นออกให้เบิดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถังถังขยะเนี่ย เราจะเอาถุงใส่ถังขยะแม่นบ่แล้วแล้วก็อีนางจะบ่เทน้ำบ่เทน้ำลงไปในถังขยะอีนางจะ ล้าง เอา เศษอาหารเท ใส่ในซิงค์ล้างจานแล้วก็เปิดน้ำล้างล้างแล้วก็ เลือกเอาแต่เศษอาหารที่เป็นชิ้นจับใส่ถุงก่อนจับใส่จับใส่ถุงน้อยๆต่างหากมัดปากแล้วก็ค่อยทิ้งถังขยะเนาะค่ะ เพราะว่าบ่บ่งั้นมันจะเหม็นแล้วก็ เหลือโตนคนที่มาเก็บขยะพี่น้องเขาเขาเขามาเก็บไปเขามาเก็บไปแล้วเขาต้องเอาไปแยกอีกทีนะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะได้นางสิพาพี่น้องไป ออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเด้อในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ